Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
ให้กูนั่งข้างได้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 
นั่งข้างๆโอเค ป่ายองตามตูดเจ๊กันไป จะไปเจออะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ขออาวุธสักชิ้นได้ไหมบอกตรงอยากได้อาวุธสักชิ้นหนึ่งมากเลย จะดีมาก Ensnare the Shibito ให้ใช้กับดักในการล่อโชชิบิโตะมาโดน Pick up trap นี่ไงอ่ะ trap and flare ฮะก็คือให้เราใช้สลับการวางล่อแล้วก็ใช้สัญญาณ flare ในการล่ออะไรต่างๆฮะ ใช้ sub command ในการขึ้นลงซ้ายหรือขวาพวกนี้ในการใช้ sub command ต่างๆ เพื่อล่อให้มันมาติดกับดักเรา ถ้าเกิดว่ากดค้างกดลงจะเป็นการวางกับดัก
อ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อไอ้ตรงนี้สินะ
ใช่ D-pad D-pad ไปวางไว้ตรงนู้น เก็บยัง
เก็บมาแล้วเนี่ย
นั่นแหละก็ลองวางสักทีหนึ่ง
มีคนคนหนึ่งนี่หว่า
ติ๊กอะไรวะเนี่ย
Pick up Hunter Trap เนี่ยก็เนี่ย Hunting Trap กับดักนี่ไง
อ๋อวางหนึ่งอันนะจ๊ะ
แล้วรอ
วางยังล่ะเมื่อกี้ใช่เหรอ
วางไปแล้วอ๋อเยอะกูเยอะกูเยอะกูเยอะ
ใช่เหรอเมื่อกี้วางเหรอ ต้องกดลงไหมเหรอ
วาง
นี่ไง set trap แล้วถอยมาถอยมาถอยมาเนี่ยแล้วก็
อ๋ออ๋อ
yelling คือการตะโกนเรียกมันก็ตะโกนล่อมันติดกับดักอะ ซ้าย
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับสนใจสร้าง
ลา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 
landmark ไหมครับ สนใจสร้าง landmark ไหมครับฮะ landmark เหรอสนใจ
เดินมาตรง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 
สนใจอื้อติดเรียบร้อย
ตรงตรง ตรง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 กูต่อย
มึงไปต่อยมันทำไมมันติดหลุดจากกับดักอ่ะ
เห็นไหม
กูอยากได้
มึงไปต่อยมันทำไมกูไม่เข้าใจ
คนมันเกิดเป็นคนต้องสู้คน
กับแม่
แต่มันไม่ใช่คน
มันไม่ใช่คนนะพี่
นั่นแหละ
เฮ้ย shovel
เฮ้ยเฮ้ยไปกูกดผิดปุ่มไอ้เหี้ยเกมช่วยกูหน่อย
โอ้
เจ๊
เจ๊บอกกูไม่เกี่ยว
เจ๊บอกกูไปละ ไปต่อยมันทำไมอะกูไม่เข้าใจ
กูอยากได้พลั่ว
มัน drop ไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เออแต่มึงไปต่อยมันไม่รู้กูสงสัยอยู่อ่ะมัน
เหรอ
drop แล้วมึงก็เก็บก็พอมึงไม่ต้องไปสนใจอ่ะเอาใหม่
เอาใหม่ก็ได้ แม่งเฮ้ยอยากชิบหาย
ไม่ยากหรอกมึงเนี่ย อ่ะวางเลย สั้นเลยมั้ยไหมคะ
สั่งแลนด์มาร์คละ
กดซ้าย
เอ้ยมึงอะ
มึงอ่ะพ่อมึงตายเปล่า พ่อไอปีหมดใครด่าพ่อกู
พอกูบีเอช
พ่อกูมีเอจิต ใครเอปีหมดอะไร
drop จริงๆด้วย
แน่มันก็ drop บอกแล้ว มึงอะไปจับนะมึงอะไปตีมัน
ไปละ
ไปรีเพน
ไปสิเจ๊ไปสิเจ๊ไปสิโอ้เดินสบายเลย
ไปเจ๊เจ๊
เจ๊ก็ใจเย็นมากอะแบบเออมึงก็ติดกับดักไปนะอะไรเงี้ยยุบหนอพองหนออะไรเงี้ย
เกิน Mission complete เด้อ
จบ ไปอีกคนละเยี่ยม
จบจริงๆนะจ๊ะ
ยุบหนอพองหนอ จะดูก็ถ้าขึ้นมันขึ้น trailer ตอนหน้าไหมก็ต้องตอนหน้าแหละอะไรเงี้ย ขึ้นตอนหน้าไหมครับ
น่าจะขึ้น
อย่าง
โอ้ mission 2ยาวจริง
ยาวไปว่าไอ episode 1อ่ะมันโหลดโมเดลตัวละครมาครบแล้วก็อีกนิดนึงแต่
อ๋อ
episode 2คือแบบเล่นอย่างเดียวเข้าใจไหม
โอ้ยยังอ่ยู่อีกเว้ย
เย ยังอยู่อีกเหรอตูดงดงามตูดงดงามไปกลับบ้านเข้าห้องน้ำอึไม่โดนอึไม่โดน
กระสุนมันเยอะเนาะ
เออนั่นสิ
<laughs> จะขี่ทั้งทีแม่งไม่มีประตู
ใครเรียกว่าเฮ้ยเอาเหรอมีปืน
โอ้ย
อ้าวไม่มีปืนแล้ว
ยิงไม่โดนหน้ายิงโดนปืน
ขอปืนคืนด้วย หงายเงือบ
มันตายก็ตายเลยปะเนี่ยมันตายไม่ได้ดีกว่า
ไม่ตายมันก็ตายได้ใช่มันคือเหมือนกับแค่สลบไปแล้วมันก็เกิดมันก็ฟื้นมาอีกรอบ ซ้ำต้องให้ซ้ำ
死んでも死にきれないとは報われないな。
ช่างน่าเศร้าจริงเลย ความตายของพวกแกไม่อาจอะไรเงี้ยแกไม่อาจตายแล้วไม่กลับชีวิตได้แม้แต่ฉันแทงหัวใจพวกแกแล้วก็ตามต้องเสียงหล่อๆหน่อย
心臓を貫かれたとしても。それでも。
อ๋อเฮ้อ
พูดญี่ปุ่นเลยฮะเฮ้ย
อ๋อเฮ้อ
ยากุซ่ามาเอง
こんな調子じゃ逃げきれないですよ。
เหมือนกับมีบางอย่างเกิดขึ้นนะมิยาโกะ
แสดงว่า เขาต้องรู้อะไรเกิดขึ้นใน หมู่บ้านนี้
ใช่ ช่วยด้วยค่ะขาขาวโอ้ยล้ม ฉันไม่อยากตายที่นี่ฉันตายไม่ได้
ขาว ขาวขาว
แซมโมเลยกลับมาอีกครั้งกับตาลุงแว่นคนเดิม
อ่าฮะ
ให้หนีจากฮิราสไค
ฮิราซากิ เอ๊ะ เออฮิราซากิ
กับมาริซาเกลฮะให้หนีจากที่นั่น เจอแล้วเหรอ แล้วที่โดนตีอ่ะอ๋อคือกูตีเองใช่ไหม
I'm really sorry, Sam.
โทษจริงนะแซมไม่ตั้งใจแต่ แบบ
I am glad
จัดเต็มอ่ะ
เจตนาไม่ตั้งใจแต่เจตนา
จัดเอง
เจตนาจัดเต็มอ่ะอะไรเงี้ย
I was.
เออก็ได้
You were gasping so hard. I thought you were one of them.
ก็ แบบว่าเข้ามาแบบนั้นตกใจอ่ะสวยแล้ว
Not them again.
มากันอีกแล้วอ้าวสวยแล้วครับพี่ เอากันดี
อ่าฮะ
โฮดาวสามเหลี่ยมto blaze อ๋อคือไป ผลักประตูแบบกันไว้อ่ะกดค้างกดค้างให้มันชิบิโตะเพื่อให้ชิบิโตะมันเข้ามาได้ยากขึ้นนะฮะ
ผลักประตู อ๋อ กูก็หนีไม่ได้ด้วยดิ
แล้วก็ต้องเขย่าด้วย ก็คืออาจจะต้องให้เจ๊แกไปหาของไหมเราต้องผลักไว้ไง กดค้างแล้วก็เขย่าจอยไปด้วยกดค้างเขย่าจอยนี่ไง
โอ้
แม่ง
โอ้โห
มึง
มึงเออเจ๊ตีมันเจ๊ตีมันเออ
เออ
เออเนี่ยผู้หญิงตีกันใคร
นั่นแหละ เจ๊เอาพี่หมา ปวดชิบหาย
เอา
เออเจ๊ตีเจ๊ตีเออเจ๊ตีเออ
มั่ว
เรียบร้อยโอเค
โอ้ยเหี้ย
เป็นการกันประตูที่นานมาก
เดี๋ยว
เดี๋ยวสวิตช์ที่อะไรเมื่อกี้
เดี๋ยวนะกูสงสัยมึงเป็นผู้ชายจริงหรือเปล่า มึงแพ้อะไรคนแก่ผู้หญิงเนี่ย
ไอ้กูว่าไม่ได้เขย่าช้านะเว้ยกูว่าเขย่าเร็วเดี๋ยวอะไรไพ่อ๋อท่อ
พ่อ
ช่างแม่งกู
พี่เป้
พี่เป้
เคลียร์อยู่
คือเข้าใจว่าไอ้พระเอกไอ้เนี้ยมันคงจะกันเหมือนกับประตูแบบประตูปัจจุบันที่แบบเปิดเข้าไปดอกไงแต่ประตูมันเลื่อน
ไม่เออใช่กับประตูมันแบบ
มันไปดันข้างหน้า
มันดันแต่กูเลื่อน กูขอเคลียร์
เป็นการดันประตูที่นานมาก ถ่วงเวลาได้นานมากครับนางเอกบอก เจมาริสาก็บอกถ่วงเวลาได้นานมากเจขอบคุณมากที่ถ่วงเวลาโคตรนานเลย แบบเจ๊เตรียมตัวเลยถือปืนรอเลยได้อะไรเงี้ยแม่ง ถอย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  ถอยไปทางนี้ไปไม่ได้เยอะเยอะตีนเยอะตีนเยอะ
ตีนเยอะกูถูกเวลาได้ไม่นาน
หาปืนหาปืน
มีปืนเหรอ
ปืนไปหาปืน
แม่งก็ต้องมีกันและกันอยู่แล้วหรือไง
ต้องมีกันเลย ต้องมีปืนไม่ใช่ไม่ต้องกลับต้องเดินกลับต้องเดินกลับครับอูมาแล้วพี่
โอ้
มาแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อุ้มมัมมี่อุ้มมัมมี่อุ้มมัมมี่
ไปรีบตามเจ๊ไปเถอะ
โอเควิ่งเนี่ยวิ่งวิ่งเนี่ยค่อยดีหน่อยเมื่อกี้แม่งเดินโคตรใจเย็นเลย
นั่นแหละ อ่ะฮะ ไป หาปืนอันนี้หลักๆคือหาปืนมาสู้พวกนี้แหละ เข้าใจว่าเกมนี้รู้สึกว่าปืนกระสุนโอ้ shit sneaking surprise motherfucker ซัดเลยซัดเลยเร็วไปมึงเร็วไปมึงเร็วไป
ก็ช่างแม่งไอ้
surprise นานครับ
เอาเหี้ยอยู่นั่น
เหี้ยทำมาจากไหนมาจากไหนวะ
จะโอ้โห
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ตายเรียบร้อย
คือจะ sneaking มันแล้วโดน sneaking ตัวเอง
Surprise motherfucker
กูเซอร์ไพรส์เลยเหี้ย โอ้ เล่นไหมลองดู
ไม่ขี้เกียจ
แล้วมึงจะรู้ว่าโคตรกดดันเลยเหี้ย
คือน้องจะเห็นอย่างนี้ว่าพวกพี่ฮาเฮแต่จริงก็กดดันนะไม่ได้โม้
คนเล่นแม่งโคตรเหี้ย
มึงไม่ได้ ผิดทาง ไปเจ๊
จะกูทำเจได้ไอ้เหี้ย
งานเข้าแล้วเจ๊ surprise motherfucker หันกลับไปดูด้วยมันตามเปล่าถ้ามันตามมาก็มึงก็เตรียมตัวตายได้ละ
ตามอยู่แล้วแหละแต่คือต้องใช้ปืนไง
มึงก็รีบซัดตัวนี้เลยทางนั้น ครับครับ surprise motherfucker
เออ
เรียบร้อย ลงไปไอ้ตัวหลังมันมา
เอ้ยยิบหาย
มึงสบายใจมาก ตลอดไม่มาเต็ม
เก็บปืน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 เออเออ้เออเออ
โอ ย มันเอาไม่ได้มันเอาไม่ได้
เออ
เอาให้เข้าใจ
เอา ไปช่วย
เข้าใจเลย
แล้วบอกเอ้ยกูช่วยมึงนะ
น้องกองกลับไปดูได้ไอ้ที่มันสีไอ้นู่นมันช่วยเรา
โอเคกด L1 ในการเลงแล้วกด C หรือ R1 เพื่อยิงโอเคนั่นแหละ อ่ะไป เขย่าจอยเพื่อ reload ใช่ไหมหรือกดสามเหลี่ยมก็ได้อ่ะกดสามเหลี่ยมก็ได้หรือกดเขย่าก็ได้
อ๋อ ใคร กดสามเหลี่ยม
กดสามเหลี่ยมเถอะบอกตรงเขย่าจอยมันลำบาก
เนี่ยเราต้องโอ้โห
โอ้เยอะเจ๊เจ๊เจ๊ข้างหลัง
เยอะ เจ๊ตาย
เอาเจ๊ตายไม่ได้ด้วยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เจ๊ก็ยืนนิ่งๆให้มันตีเลย
เมื่อกี้จะวิ่งมาเลย
ไอ้เหี้ยกูเจ็บคอ แม่งช่วยกันได้ดีมากเลย
ไปงั้นคราวนี้มึงนั่งแล้วมึงก็ไปอีกทาง มึงก็จะไป surprise motherfucker มันได้ง่ายหน่อย escape เหมือนเดิมจะผ่านไหมวันนี้ถามจริงเหอะ หันหลัง
ค่อยหันหลังนะจ๊ะ
อย่าวิ่งไปข้างหน้า ทางอื่นอ่ะฮะ ว่ามันไอ้ตัวนึงมันอยู่แถวนี้ด้วยมันเลยตีมได้รอบนั้นน่ะกูว่ามึงแน่นอนว่ามึงนั่งก่อน นั่งเลยตรงนี้เลย อาจจะ hijack site ดูก่อนก็ได้ว่ามีตัวไหมอะไรเงี้ย เหมือนเจ๊กโดนสักอย่างข้างหลัง เอ้ย surprise motherfucker
เอา
ว่าเจ๊แกโดนตีอยู่
ใช่ใช่ใช่งั้นต้องรีบช่วยรีบช่วย
มึงต้องรีบหยิบปืน เออ นั่นแหละ สูตรเขย่าเหมือนเดิม โอเค การ reload โอเค ไม่มานี่หว่า งั้นก็ไปเลย งั้นก็ไปยิงพวกมันให้หมดเลยก็ได้
ใช่ทางนั้นเหรอไม่ใช่ทาง
ก็ลองเดินดูก็ได้ แต่มันไม่มีทางอื่นแล้วไงนี่มันคือตันแล้วมันจงใจ
เออตัน
มันคือให้เรามาเก็บปืนแล้วกลับไปฆ่ามันให้ได้ไง
แล้วตัวเมื่อกี้
นั่นไง
นั่น
อู้ย
มัน
ไงมาแล้ว
ชิบหาย
ไม่มีศูนย์เล็งเหรอวะ
ไม่มีเออก็ต้องมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาใกล้ๆลูกพ่อเออนั่นแหละ
มึงตั้งเป็น first person ดิ
กูเปลี่ยนก่อนเออใกล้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 กูซ้ำไม่ยัง
เออ เออ reload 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 สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
เอออยู่ไหนวะ
เออ ใส่
กูด้านหลังไม่มีนะเจ๊
ไม่มีไม่มีไม่มีมาละ
ใกล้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 กูยิง
เออกอดกอดกอดเออ
ใกล้กูยิงไม่ใกล้ใกล้กูยิงไม่โดน
ลองปรับเป็น first person เวลายิงมันอาจจะมีเป้ามั้งกูว่า
กลัวไม่ต่อมันยิงง่ายดีนะคือแบบไม่เออใช่มาโต้โอ auto เลย
มัน auto aim ใช่ไหม แต่ว่าคือมันยิงที่ตัวก่อนไง มันจะไม่ตายไงเผื่อแบบ
กระสุนไม่มีจำกัดนี่ก็ดีก็ดี
เข้าใจแต่เผื่อว่าอยากยิงหัวไง
อ๋อเพื่อได้อารมณ์ใช่ไหม
ได้อารมณ์แบบ Resident Evil หน่อย
select match main
กด select ก็ดูแผนที่
ข้างล่างมีคนหนึ่ง
นั่นไงอยู่ข้างล่างกำลังเดินสบายๆ แผนที่
อ๋ออ๋อ
ในจุดที่ต้องไปใช่ไหมอ่าฮะ แล้วก็มีอาวุธตกอยู่ตรงนี้อ่าฮะ
อ๋อ
ให้ไปตรงนี้
อ๋ออ๋อเขียวเขียวเอ้ยน้ำเงินใช่ไหม
อ่าฮะ ประมาณนั้นแหละ
น่ะอ๋อใช่ใช่
โอเค
วิ่งเลยแล้วกัน
<coughs> สุดโต๊ะสุดมาอีกตัวละ
เออกูไม่กลัวกูมีปืนกูมีปืน
Surprise motherfucker ตบ เบี้ยวเรียบร้อย
แหลนหลันทำไมกูมีปืนกูมีปืน
โชว์แล้วเกินแม่งชิลแล้วเกินแต่พอแบบอะไรเงี้ย
เออมีปืนแล้วโคตรง่ายเลย
แต่ไม่แต่ไอ้ท่าตีมันชิลแล้วเกินว่า reload ปืนเหรอกูว่า ไม่ทันแล้ว
เอาชิบหายเออ
เออ
เออ
เอวแม่งเอวเคสอะ
เออ เอลดีเหลือเกิน
เอวดีมากอะเจ๊
ทางนี้เนาะเออใช่ทางนี้
ทางนั้นแหละใช่ไป อย่าลืมว่ากด select เพื่อปรับปุ่มในการเล่นได้ตลอดว่ากันไปแค่นั้นแหละ
อ๋อ
หรือต้องการความช่วยเหลือแบบวิธีการเล่นนะกด select ดูได้อะไรเงี้ย
จ้ะ
เรียบร้อยผ่านเฮ้ย
เย่แม่งมีปืนโคตรสบาย
คือหาแต่แรกก็จบแล้วอะไรเงี้ย
ความกดดันแม่งลดลงไปทันทีอ่ะหลังจากมีปืน
แต่มันก็เป็นวิธีสูตรหนึ่งของการเล่นเกมสยองขวัญนะคือเขาจะทำมาเพื่อให้เรามีการต่อสู้ได้เสร็จแล้วก็ทำให้เราสู้ไม่ได้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย
ทำให้กดดัน
เพราะงั้นเดี๋ยวต่อไปมึงจะไม่มีปืนใช้
ผมกระสุนหมด
ไม่หมดนะ
หรือว่าเจอตัวที่ปืนทำอะไรไม่ได้
เจอตัวที่ใช้ปืนไม่เข้าอะไรเงี้ยเออ เธอเข้าใจผิด มันเป็นความผิดโอ้จะ อะไรถีบ
ไอ้นี่แม่งสวยสุดจริง
อะไรถีบวะเอา แล้วถีบกูแล้วจับเจ๊ไปเลย เธอไปไหนอะเธอไปไหนอะไรอะ เย้
ๆถ้าเป็นอีนี่แม่งกดดันสุดจริงๆอะนะ
อ่าฮะ บ้าอะไรกันเนี่ยไม่อยากเชื่อจะมาเจอที่นี่ ก็เคยพูดไปแล้วไงหุบไปเลยนะ ฉันขอบอกเลยมันไม่มีประโยชน์อะไร
แม่งเลย
จะต้องหาเธอก่อนไม่เอาน่ะ
นาย นาย
เหนือจอมยุทธปืนยังมีมนุษย์เมีย
อ่าฮะ อะไรกันเนี่ย อ้าวไอพี่ดำนั่นนี่วะใช่ป่ะ พี่ดำกำลังซวยตอนนี้ ฉันจะอ๋อให้ลูกไปก่อนแล้วก็อะไรเงี้ยให้แบบว่ากันผีให้ลูกเลยรีบวิ่งไปก่อน
อ๋อ
ผีวิ่งตามเด็กอะ
โอ้โหเสียง
แม่งขนลุกกันเนี่ยบอกตรง อ๋อตกใจค่ะ
โตขึ้นหนูจะโมเอะ จะเป็นไอดอลกูไม่ว่างมาตายที่นี่
ยาก ยากว่ะ นี่เป็นเด็กเหรอทีนี้
โอ้โห
มันต้องไม่มีอันนี้กี่แบนเพราะเขาไม่มีชีวิตไม่มีจริงๆกลัวผีไง
เล่น เล่นเป็นเด็กไม่มีอะไรให้สู้เลยนะเว้ย
ใช่ได้รับเวลาตอนต่อไป
ตอนต่อไป
เล่นเด็กจริงด้วย
เนี่ยเอือ
เอาจริงด้วยเหรอเนี่ย
เอือ เจอไอ้นี่ละ
เออเจอหน้าหล่อละ
เจอไอ้หล่อละ มีปืนลูกซองสองบังก็เจอ
โอ
นี่โมเอะจ้ริงโมเอะจริง
เนี่ยขาว
โมเอแล้วดีมากเจอขาขาวแล้ว ไม่รู้ชื่อเรียกขาขาวไปก่อนใช่ไหม
<laughs> เห็นได้ขา
เห็นแต่ขาใช่จบแล้ว episode 3ยังไม่โหลด
ไม่มี no episode data
โอเคน้องก็เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ขอตัด part นิดนึงก็เดี๋ยวไปโหลดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมาเล่นต่อแล้วกันโอเคเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผมใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ